เจ็ด ปัญหาโรคตาในเด็กที่พบบ่อยมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะมารับฟังอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาฟังกันเลย หนึ่ง ท่ออุดตันตั้งแต่กำเนิด มักเกิดกับเด็กที่อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน และจะมีอาการตาแฉะตลอดเวลา สอง ภาวะสายตาขี้เกียจ คือสายตาข้างใดข้างหนึ่ง มีพัฒนาการที่ไม่เป็นปกติ ทำให้ระดับสายตาทั้งสองข้างนั้นไม่เท่ากัน สาม ตาเหล่ตาเข ถ้ามองตรงไปข้างหน้า ดวงตาจะหันเข้าหาจมูก หรือจะหันขึ้นบนลงล่างก็อาจพบได้ สี่ หนังตาตก คืออาการที่หนังตาคุมตาดำมากกว่าปกติ ทำให้เด็กมีปฏิกิริยาเงยหน้าขึ้นในการมอง ห้า ต้อกระจกแต่กำเนิด ต้อกระจกไม่ได้พบในแค่ผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ยังสามารถพบได้ในเด็กแรกเกิด และยังเป็นสาเหตุของโรคสายตาขี้เกียจด้วย หก ต้อหินแต่กำเนิด เป็นภาวะความดันในลูกตาสูง และมีอาการแพ้แสง ตาไม่สู้แสง ตาดำ โตมากกว่าปกติ เจ็ด มะเร็งจอประสาทตา มักพบในเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี และยังสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วย ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมสังเกตลูกน้อยกันด้วยนะคะ รู้เร็วสามารถรักษาได้ไว